สวัสดีค่ะ ยักษ์ใหญ่T-S 90นะคะ ตามสัญญานะคะ พบแล้วค่ะเนี่ย มันเป็นรูเหมืองเก่า เอ้ย เดี๋ยวกันนะคะ โทรศัพท์มันนะนี่นะคะ จริงๆมันกว้างกว่านี้นะคะ มันแต่ว่าความลึกของมันประมาณ 4-5 เมตร เหมือนกับหลุมที่เขาขุดบ่อน้ำนะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นสายยาวไปทางนี้ก็ขุดตรงนู้นก็มีหลุมเหมือนกันนะคะ ตรงนี้มันที่มันอะไรอะ ปากทางมันไม่นั่นแล้วเพราะว่าดินมันน้ำมันเซาะลงไปแล้วจริงๆตรงเนี้ยข้างๆหลุมเนี้ยนะคะ เนี่ยมันจะอ่อนนุ่มอยู่นะคะเหยียบลงไปไม่ได้แล้วก็จะมีหลุม ไล่ยาวไปเรื่อยอะค่ะบางหลุมก็ดินมันก็ น้ำมันเซาะลงไปมันก็เป็นร่องแต่บางหลุมก็ถมแล้วนี่ก็อีกหลุมหนึ่งนะคะแต่ว่าหลุมนี้น่าจะดินถมแล้วมันจะยาวไปตรงนู้นเลยค่ะของฝั่งนู้นด้วย หลายหลุมอะค่ะเพราะมันเขาขุดเป็นทาง ข้างล่างใต้ดิน เหมืองเก่าอะค่ะเหมืองแร่เขาขุดไอ้เดิน นั่นแร่กันแร่ดีบุกกันนะคะ หลายที่เลยค่ะหลายหลุมเลยแปลงเนินเนี้ย แต่ว่าตรงนี้มันจะ ข้างบนก็มีอีกนะคะ อยู่ข้างล่าง ทางหลุมมันจะมาตามทางเนี้ยแล้วก็ลงตรงนู้น ก็มีนะคะฝั่งนู้นแต่ว่าเราไม่ได้ไป ลองจะลึกมากเลยค่ะ ปากหลุมนี่ก็จริงๆมันไงอะแต่ก่อนมันจะกว้างกว่านี้เหมือนกัน จริงๆมันไม่ใช่ปากหลุมมันทางเข้าอยู่แบบตรงนี้มันน้ำมันเซาะไงคะมันก็เลย เห็นปากหลุมลงไป ตกลงไปนี่ต้อง ไม่รู้ว่าเรียกกู้ภัยได้เลยลึกมากเลยค่ะ 4-5 เมตร นะคะเขามองลงไปไม่เห็น ข้างบนก็มี หลายหลุมเหมือนกันค่ะ เมื่อกี้คนขับรถเดินไปขึ้นรถเกือบลื่นลงไป เกือบลื่นลงหลุมนะคะ นี่นะคะก็ แปลงนี้ค่ะมีเยอะ หลุมที่ลึก เขาขุดเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกเหมืองรูแต่จริงๆมันก็เขาขุดเป็นทางเดินข้างใต้เขาหาแร่มาก่อนนะ เราก็อธิบายไม่ถูกนะเพราะว่า ลุงคนดูแลเขาบอกอย่างนี้ ทั้งแปลงอะค่ะ ทีนี้หลุมอยู่ตรงไหนมั่งก็ไม่รู้น้ำเซาะลงไป หลายที่เลยค่ะข้างบนก็มีหลุมใหญ่เหมือนกัน นะคะ ล้อเจ้ายักษ์ถ้าล้อหน้าลงไปก็ถอยได้อยู่ ถ้ามันไม่ถึงดินลอย เมื่อกี้ความกว้างของมันก็ น่าจะใหญ่กว่าล้อหน้าเจ้ายักษ์อยู่ แต่ความลึก มากนะคะ อันนี้ก็เก่าแต่ว่าดิน อันเต็มหมดแล้วค่ะ แต่หลุมเนี่ย หล่นลงไปนี่ เรียกกู้ภัยอย่างเดียวเลยค่ะ เอาเชือกหย่อนลงไปไม่รู้จะขึ้นได้ไหม เนี่ยนะคะมองไม่เห็นเลย ก้นหลุม นะคะ ตรงนี้ดินอ่อนนะคะเนี่ยอ่อนเลยข้างๆหลุม เราเหยียบลงไปแล้วมันยุบลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะตามสัญญาค่ะมองดู ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะยักษ์ใหญ่เชียร์90งั้นก็เราดูเจ้ายักษ์ตัดกันต่อมันก็ได้ใช้ได้แล้วค่ะเสียงฟ้าคำรามฟ้าลั่นนะคะเมื่อกี้ แต่มีแดดนะคะแต่อบอ้าวอยู่เหมือนกันไม่รู้ฝนจะตกตอนไหน คนตัดยางบอกถ้าตกก็ตกช่วงนี้แหละอย่าไปตกช่วงเย็นช่วงเช้าเดี๋ยวตัดยางไม่ได้ต้นยางเปียกเขาบอก แต่คนขับรถไถบอกอย่าเพิ่งตกก่อนเดี๋ยวมันลื่นทำไม่ได้อ่ะ แต่ตกนานเลยนะคะ นะคะ แปลงนี้ฝั่งนี้จะขึ้นได้แค่ตรงนู้นนะคะมุมนี้ข้างบนนู้นขึ้นไม่ได้แล้วนะคะขึ้นได้แค่มุมนี้ แค่มุมนี้อีกสัก 3-4 สูง ข้างบนมันจะเป็น ควนสูงเลยค่ะเนินสูงชันชันขึ้นไปขึ้นไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ หญ้ารกนะคะ หญ้าจริงๆอ่ะไม่รกเท่าไหร่ค่ะต้นเห็บหมาต่างหากเยอะ เนี่ยนะคะ เนี่ย ต้นเห็บหมาแบบเนี้ยค่ะ นี่เห็นไหมคะ มันเหมือนเห็บหมาเลยนะเนี่ยดูค่ะ ต้นแบบนี้ค่ะเยอะ ขึ้นเต็มเลยนะคะเนี่ยแล้วต้นพวกนี้นะคะ เมื่อกี้ก็เจอรังแตนรัง คนขับเขา ขับเจ้ายักษ์ลำหัวเข้าไปนิดนึง เห็น แม่ตัวแตนมันวิ่งออกมาบินออกมา แกเลยถอย ไม่งั้นได้ทิ้งรถวิ่งอ่ะถ้าเกิดดันให้มันรังมันแตก รกนะคะเนี่ย นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ โอ้ ผิดหวังนิดหน่อยกับเหมืองรู เราก็ผิดหวังนะคะ รู้สึกแบบเอ้ยมันจะน่าอลังการ แต่ไม่อะคนขับรถเขาบอกแล้วว่ามันกี่ปีแล้วมันก็เลยเหลือแค่นี้แหละเห็นร่องรอยอยู่ ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะเพิ่งเห็นนี่แหละ นะคะ เดี๋ยวเราปล่อยเจ้ายักษ์ตัดไปก่อนนะคะเดี๋ยวเพิ่งไป เจ้ายักษ์อยู่ตรงนั้นกันนะคะ ดูดิคะท่วมยักษ์เจ้ายักษ์เลยมิดละ มองไม่เห็นเลยค่ะความสูงของมัน ความหนาแน่น คนตัดยางแปลงนี้ก็เก่งนะคะเดินรกๆ นะคะ ดูค่ะเนี่ยตัดแล้ว โอ้ยยุงกัดค่ะ ยุงเยอะนิดนึง เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราปล่อยเจ้ายักษ์ตัดไปก่อนนะคะ เข้ามาดูแล้วฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะยักษ์ใหญ่ T-S 90แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ